สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ นะฮะวันนี้กูไม่ใช่กู Go Fest วันที่สองนะครับ ก็จะเป็นวันแห่งการตีบอสแหละครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เรควอซ่าจะออกมานะฮะให้ตีนะครับแล้วก็ จะมี quest มาให้ทำนะฮะทั้งคนที่มีตั๋วและไม่มีตั๋วนะฮะมาดู quest ของคนไม่มีตั๋วก่อนนะครับ จะเป็น quest ชื่อ Sky High นะฮะจะได้น้อยกว่าคนที่มีตั๋วเดี๋ยวคนมีตั๋วจะอยู่ตามท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์คลิปนี้นะฮะสาธุขอให้ได้ Rayquaza shiny <laughs> นะครับถ้าใครแชร์คลิปนี้ขอให้ได้ Rayquaza shiny ร้อยไปเลยนะฮะอ่ะมาดู quest ของคนไม่มีตั๋วกันบ้างนะครับวันนี้เล่นได้ทั้งหมดเลยนะฮะ quest ของคนไม่มีตั๋วนะฮะกิจกรรมเริ่ม สิบโมงเหมือนเดิมนะครับ quest นี้เป็น Special Research เพราะฉะนั้นจะไม่มีหมดเวลานะครับผมจะทำหลังจากนี้ก็ได้นะครับ quest นะฮะ step มันจะมีสอง step นะครับสำหรับคนไม่มีตั๋วนะฮะก็ หมุนเสาสามเสาหรือยิมนะฮะจะได้บอลแดงยี่สิบลูกนะครับจับโปเกมอนสามตัวจะได้ กล้วย นะฮะแล้วก็ทำอ่า complete field research task นะครับก็คือทำ quest จากการหมุนเสาเนี่ยสิบ หนึ่งอ่าสองเสาสอง quest นะฮะจะได้ร้อย เอ็กซ์ พี น้อยแท้ นะครับรางวัลก็จะได้ potion แล้วก็หินอุกกาบาต นะฮะแล้วก็หนึ่งร้อย Stardust นะครับ แล้วก็ power up Pokemon นะฮะ step ที่สอง power up Pokemon ห้าครั้งจะได้ revive แล้วก็ใช้ Super Effective Charge Attack นะครับอันนี้น่าจะรู้กันอยู่นะครับคนที่ติดตามช่องไปดู playlist ที่ชื่ออรู้หรือไม่นะฮะจะมีอธิบายอยู่ว่าใช้อะไรยังไงนะครับ จะได้ potion สามอันนะฮะแล้วก็ Battle in a Raid ก็คือสู้ใน สู้บอสนั่นแหละนะครับจะได้ Super Revive หนึ่งอันนะฮะเราจะได้สับปะรดเงินติ๊กเกอร์แล้วก็เบอร์รี่ทองนะครับ ในการพัฒนาร่าง นะฮะ Rayquaza ให้เป็น Mega Rayquaza นะครับคุณจะต้องมีหินอุกกาบาตนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนท่า Charge Attack เป็น Dragon แอน Ascent นะครับนี่นะฮะ Dragon คือต้องเปลี่ยนท่าก่อน นะครับเปลี่ยนท่าก่อน นะครับคือต้องมีหินอุกกาบาตเปลี่ยนท่า นะฮะ แล้วก็ถึงจะโว Mega Energy โวได้ด้วย Mega Energy ซึ่งต้องมี Mega Energy อีกนะครับนะต้องมี Mega Energy อีกอ่าเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้ละสามร้อยหรือเปล่าสามสี่ร้อยนี่แหละนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องตีบอสเอา Mega Energy ด้วยนะครับผม อ่าหินอุกกาบาตก็มีอยู่แล้วนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวต่อไปก็ เป็น quest ของคนที่มีตั๋วเขาจะได้เยอะมาก <laughs> นะเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่า Rayquaza ใช้ Mega Energy เท่าไหร่ อ่าปึ๊บสี่ร้อย Mega Energy นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตีประมาณสี่ตัว นะฮะสี่ตัวห้าตัวนะครับซึ่งใครยังไม่ได้ วันนี้ไม่เป็นไรนะครับคือคุณทำ quest ไปก่อน Mega Energy ไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวมันกลับมาอีกเชื่อผมเถอะหลังจากนี้มันมาแน่นอนครับ ของขายได้ยังไงมันก็มาเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องร้อนรนไม่ต้องโอ้ฉันไม่ได้จะเป็นจะตายนะครับมันมาแน่นอนครับนะเชื่อเถอะนะ นะไม่ได้วันนี้ไม่ตายครับไม่ต้องชักดิ้นชักงอครับไม่ต้องลงไปดีดแข้งดีดขาครับนะรอนะครับโอเคนะไปดู quest ของคนที่มีตั๋วก่อนอย่างแรกต้องกดไลค์ก่อนนะครับไปดู quest ของคนที่มีตั๋วดูว่าเขาได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็คนที่มีตั๋วนะครับ จะได้ quest พิเศษด้วยนะครับวันนี้น่าจะได้ตีกันทุกคนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ เล่นเสร็จตอนไหนนะฮะแต่ว่าช่วงบ่ายๆถ้าเป็นไปได้ผมจะ เลิกเล่นก่อนนะต้องขอไปเล่นกับเพื่อนๆก่อนนะผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ Rayquaza เนี่ย นะครับ ก็คืออยากได้ Rayquaza อยากได้หินอุกกาบาตเหมือนกันนะฮะถ้าผมมานั่งไลฟ์อยู่ในห้องผมก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องไปเล่นก่อนนะครับแล้วก็ถ้า อพอใจอย่างไรแล้วจะกลับมาไลฟ์ให้เร็วที่สุดนะครับไม่รับปาก นะครับไม่รับปากแต่ว่าจะพยายามนะครับผมก็ถ้าได้หินหรือได้อะไรที่เป็นที่พอใจแล้วก็จะเลิกนะฮะ สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับวันนี้มี quest พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะฮะชื่อ Super Sky High นะภาษาไทยอะไรไม่รู้ ก็จะเป็นตั๋วที่จะได้รับหินอุกกาบาตเพิ่มเติม นะครับ หินอุกกาบาตเพิ่มเติมนะครับก็ มาดูกันนะฮะ มีทั้งหมดห้า step นะครับ step แรกนะฮะเดินหนึ่งกิโลครับจะได้ Super Potion นะครับ แล้วก็ทำ quest ให้เสร็จสอง quest นะฮะจะได้โปเกบอลนะฮะ แล้วก็หมุนเสาหรือยิมสิบเสาสิบยิมนะฮะ สิบเสาหรือสิบยิมก็ได้นะครับจะได้ Lucky Egg สองอันโอ้โหนี่ชอบมากเลย นะฮะ reward จะได้ อ่าอะไรนะไอ้การ์ดเปลี่ยนท่าชาร์จ การ์ดเปลี่ยนท่า fast นะฮะ แล้วก็หินอุกาบาตนะครับ Step ที่สองครับ เขาให้นะฮะหา Stardust สามพันแปดร้อยสี่สิบ มาอีกแล้ว สามแปดสี่ศูนย์ นะครับ น่าจะเป็นเลขของอ่า Rayquaza นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ขอดูแป๊บนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเลขประจำตัวของ Rayquaza นะครับ อ่า ใช่จริงๆ สามแปดสี่ นะฮะ เลขประจำตัวของ Rayquaza ก็อย่าลืมซื้อหากันไว้ <laughs> นะครับ ก็จะได้ candy ของ Rayquaza ยี่สิบ เม็ดนะครับ Power Up โปเกมอ่า เพราะว่าโปเกมอนมังกรกับบินนะฮะ สิบ ครั้งจะได้กูมี่กับ Stardust สามร้อยแปดสิบสี่ พอคุณเอ้ย ให้ สามพันแปดร้อย ก็ได้ สามร้อยแปดสิบสี่ มันน้อยไปนะครับ แล้วก็จะได้ไอ้ Poison นะ แล้วก็หินชุบวิญญาณนี่ แล้วก็บัตรตีบอสอีกสองใบ ไหนวะ <laughs> ชอบจริงๆเลยครับ อ้าว นี่นะฮะ บัตรตีบอสสองใบ แล้วก็ step ที่สามครับ use three super effective charge attack นะฮะ ก็ใช้ท่าชาร์จสามครั้งนะฮะ ท่าท่าชาร์จที่เป็น super effective สามครั้งนะฮะ คนในช่องผมน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ไปตามดูคลิปเอาว่าใช้ยังไงนะฮะ ใช้กับการตีบอสก็ได้ เสาดำก็ได้ พี วี พี ก็ได้ สู้กับหัวหน้ายิมก็ได้นะฮะ หัวหน้าทีมก็ได้นะครับ เยอะแยะไปหมด จะได้ Max Revive สามอันนะครับ แล้วก็ Battle in a Raid ห้าครั้งนะฮะ ก็ตีบอสห้าตัวแล้วแหละ จะได้ Max Potion นะครับ ชนะ Mega Raid นี่จะได้ Rayquaza หนึ่งร้อย Energy นี่ Mega Energy หนึ่งร้อย Energy นะ คือไอไอการแปลงร่าง Rayquaza เนี่ยนะครับ มันต้องเปลี่ยนท่าก่อนนะครับ เป็นท่า Ancient Dragon แล้วก็ต้องมี Mega Energy แล้วก็ต้องมีหินอุกาบาตด้วยโหเยอะจริงๆนะครับ reward ใหญ่จะได้อ่าอะไรนะอ่าเบอร์รี่ทองแล้วก็หินอีกหนึ่งร้อยนะ หิน Mega อีกหนึ่งร้อยแล้วก็นี่ฮะสับปะรดนะครับ step ที่สี่ครับ เขาก็จะให้จับโปเกมอนน้ำ <coughs> น้ำไฟฟ้าแมลงจะได้ Kyogre Candy ครับ ไฟพืช ดินนะครับ จะได้ Groudon Candy ครับ บินพลังจิตมังกรจะได้ Rayquaza Candy ครับ ก็หาจับตัวนะฮะ แค่อะไรก็ได้ จริงๆก็จับไปสิบตัวแหละนะครับ แล้วจะได้ โอ้ นี่ครับ reward จะได้เป็นอ่า Primal Energy อย่างละร้อยแล้วก็ Mega Energy สองร้อยนะครับ Mega Energy ของ Rayquaza สองร้อยนะครับ step ที่ห้าครับ Power Up โปเกมอน ยี่สิบ ครั้ง นี่เพิ่มพลังโปเกมอน ยี่สิบ ครั้งจะได้ Rayquaza Candy นะครับ สิบ เม็ด ใช้ Super Effective Charge Attack นะครับ จะได้ Rayquaza Candy ครับ ชนะบอส ห้า ครั้ง โอ้โห นี้ให้ตีบอสเยอะมากเลยนะฮะ จะได้ Rare Candy สาม เม็ด แล้วจะได้การ์ดเปลี่ยนท่าพิเศษอย่างละหนึ่ง แล้วก็อะไรนะ Rare Rare Candy นะ Rare Candy Rare เอ็กซ์ แอล Candy หนึ่ง เม็ด ก็เอาไปใช้แทน เอ็กซ์ แอล Candy ของโปเกมอนตัวไหนก็ได้นะฮะ เอ็กซ์ แอล Candy ก็จะเอาไว้ใช้อัพโปเกมอนที่มีเลเวลเกิน สี่สิบ ขึ้นไปนะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรหาใช้นี่กันป่านะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวผมตีนะได้สิ่งที่ต้องการกลับมาไลฟ์นะฮะแล้วก็มาช่วยกันตีใครไม่มีเพื่อนตีก็ต้องรอแหละครับนะต้องรอเอา คือมันไม่ได้วันนี้วันหน้ามันมาแน่นอนครับมันไม่ต้องห่วงมันมาแน่นอนนะครับ แล้วเอาไปใช้งานอะไรก็แหมนะมันไม่จำเป็นขนาดที่ต้องมีนะครับ Rayquaza เนี่ยนะครับ เก่งก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายด้วยนะครับ ก็ต้องรอเอานะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อบัตรไปแล้วไม่ไปเล่นก็กระไรอยู่ เพื่อนๆก็รอเมื่อวานไปเล่นกับเพื่อนๆก็สนุกมากด้วยนะครับ เล่นคนเดียวไม่สนุกครับนะผมก็อยากไปเล่นกับเพื่อนๆผมนะ โอเคนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่าผมจะกลับมาไลฟ์เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ